อย่าเพิ่งไปใจเย็นๆใจเย็นๆชื่ออะไร ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อชื่อหนึ่งค่ะ
คุณหนึ่ง คุณหนึ่งมาจากไหน
는
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า คุณหนึ่งรถไฟฟ้า
어, 학생이니까.
คุณหนึ่งรถไฟฟ้า
เป็นนักเรียนไงคะ นักศึกษา
นักศึกษาไหม
เป็นใช่ค่ะอยู่ปีสี่
อ๋อใช่อุ้ยเขาความจำดีลืมไปแล้ว
어, 대학 사 학 년.
ที่ว่าเรียนจบแล้วใช่ไหม
ยังยัง
ยังไม่จบนะ
ใกล้จะใกล้จะ
หรอ คุณหนึ่งตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเท่าที่ดูคุณหนึ่งตื่นเต้นเหงื่อแตกไปหมดแล้ว คุณหนึ่ง
ไม่ใช่นะคะ
ทำยังไงดี
ไปใกล้ๆไหมคะ
อะไรดี คุณหนึ่งสู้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 โอเคไหม
ค่ะ
ว้ายผู้หญิงที่โชคดี ตอนเขาอยู่ปีหนึ่งเขาเคยได้ lucky fan ได้เจอคุณมาแล้วด้วย
어, 진짜?
ตอนงาน fan meeting ของคุณครั้งที่แล้ว
그
คุณไปบอกเขาเร็ว คุณไปบอกเขา
Hello, Noon. Your name is Noon, right? Noon? 어때요? 이제 졸업했는데.
เป็นไงบ้างครับ จะจบเรียนจบแล้ว พี่ไม่เป็นไรเขาตื่นเต้น
เราเขาจะเป็นลมคุณเขาจะเป็นลมอยู่แล้วฮะคุณใจเย็นๆกับเขาหน่อย ให้ให้ก่อนฮุซา
หายใจค่ะหายใจ
ฮุซาหายใจฮุซาหายใจหายใจ
หายใจ
ไม่ไหวบอกพี่พี่จะเรียกรถโรงพยาบาลไม่ไหวบอกพี่ โอเค โอเคนะโอเค
우리 아가 세 친구들 앞에서 이제부터 열 열심히 하- 일 열심히 할게요 해요.
ฮุซา
อ่ะ คุณจินยองบอกว่าอยากให้คุณหนึ่งอ่ะพูดต่อหน้าแฟนคลับอากาเซ่ชาวไทยทุกคนเลยว่าหนูจะตั้งใจทำงานนะคะ
약속해요, 우리 아가새 앞에.
สัญญากับอากาเซ่ทุกคนเลยว่าเราจะเป็นคนตั้งใจ
เออซึ่งคุณหนึ่งกะว่าเรียนจบจะพักผ่อนซะหน่อย
아, 그래요. 어저 갑.
มันก็ขอโทษ
หนึ่งเร็วๆอยากทำอะไรถามพูด
หนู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 จะตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อมาหาจินยองตลอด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 เพื่อไป number one
아, 그런
ล่ามแปลไม่ถูกเอาพูดทีหนึ่งล่ามไม่ได้ยินล่ามไม่ได้ยินพูดทีเร็ว
잠깐 만.
อันท้ายพูดว่าอะไรนะคะ อันท้ายพูดว่าอะไรนะ ช่วงท้าย
หนูจะตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อมาหาจินยองตลอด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 ไป
그런 의미로 얘기한 건 아니었고.
เมื่อกี้ที่บอกให้ตั้งใจทำงานนะไม่ได้แปลว่าให้ตั้งใจเก็บเงินขนาดนั้น
그 래 그러 려고 일할 거면 일 안 해도 된다고.
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าถ้าจะตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อผมอะไม่ต้องก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
안 해도 돼, 안 해도 돼.
เงินทั้งหมดคือให้จินยอง
나도 우리 아가새 앞에 다 줄게.
ผมอะก็จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับอากาเซ่เหมือนกัน
ว้าวน่ารักอ่ะ
Come on, last hug.
อ้าวหนึ่ง
수수.
หนึ่ง
ขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้า
ขอบคุณมากค่ะ
หนึ่งพูดบอกกับเขาสิเราทำบุญที่ไหนเราไปทำบุญที่ไหนพูดสิเราขึ้นสองรอบแล้วอะ
หนูบนไว้
หนูบนไว้เกาหลีมีคำว่าบนไหมมีคำว่าบนไหมบนไว้ว่าอะไรพูดบนไว้ว่าอะไร
บน
우 와.
บนว่าบนว่า
บนว่าหนูถ้าหนูได้หนูจะไปทำบุญเก้าวัดรอบกรุงเทพ
อ๋อ
<laughs> 어,
ฮะ
어, 오케이, 오케이.
คุณดีดีใจด้วยครับผลบุญหนุนนำคุณแล้วอนุโมทนาสาธุฮะโอเคปรบมือให้กับคุณหนึ่งฮะ
이 야. ขอบคุณครับ
เชิญลงทางนี้นะคะ
จ้าอืม